สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องคุณสมิงแฟมิลี่อีกแล้วนะครับเป็นคลิปที่ 2 ของช่องแล้วนะครับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งเลยนะครับช่วงนี้เลยค่อนข้างไม่มีเวลาตัดคลิปนั่นเองแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเรามากันเป็นทีมเลยนะครับกับเกมที่ค่อนข้างดังนะครับตอนที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยมันดังเว้ยแต่ตอนลงคลิปเนี่ยกระแสจะหมดไปแล้วนะครับคือเกมเนี่ยมันง่ายๆครับคือเราจะต้อง หาของเก็บตังค์แล้วก็อย่าตายนะครับโดยการที่ลงไปในดาวต่างๆนะครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Lethal Company นั่นเองไปดูกันเลยครับ
เปิดตัวด้วยการเปิดไฟ
เปิดไฟ 3 2 1 เย้
เย้
เย้ เฮ้ยเย้ ท่านี้เรามากันครบแก๊งใช่ป่ะ
ยังไม่ครบนะนี่ขายมา50กว่าคนนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนหรือหมู่บ้านวะไอ้สัส งั้นเราอยู่กับใครบ้างอ่ะอยู่แดนนี่อยู่กับฟอนน่ารักแล้วก็เนเน่แนะนำตัวหน่อยเนเน่
ดีครับปรับ นี่ เหมือนเดิมเลย
แล้วนีโม่อีกแล้ว นี่เราไปกันเลยไหม เราไม่กลัวอะไรไอ้เหี้ยเจอเหี้ยอะไรเกียร์สองกูบอกเลย วิ่ง
เราคีย์กันเลยดีกว่าครับ
อะไรนะขี้เหรอ
คี
อ๋อคีนะคี
ลูคี เราน่าซื้อวอลมานะให้คนหนึ่งอยู่บนเรือ
เราไม่ได้ดิเราไปด้วยกัน เราเป็น
บอกว่า
ไอ้เหี้ยหมวกฟางนะ กลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง
รอของมาส่งก่อนเพื่อนรอ
ลูฟี่หมวก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ตายก่อนอ่ะมึงดูดิ เอาอีกแล้ว ตายแน่ไอ้โม่
ทีละคนเด้อ
กูฉลาดเนี่ย
ใครอะซันจิวนี่แล้ว เชฟ วันนี้เชฟ เชฟ
ไปไว้กับตัน
เอ้ยขึ้นยังไงวะเชฟ นี่
ขึ้นทางไหน
ทางนี้
ไ
อะไรอ่ะ
มึงเจออะไรเนี่ย
เอ้า
หวัดดี
ไอ้โม่มันเข้าไปแล้วมันหนีออกมาแล้วไอ้ฟอนเข้าตามไปแล้วฟอนไม่ออกมา
ไอ้ฟอนไหน
ไอ้ฟอนไม่เกาะออกมาแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย มาเลย ฮะ
ไอ้เนจิกี้เข้าไปที่ซันจิ มึงฟังกับตันเลยวะ
กัปตันนำดิ
ไปเร็วกูเป็นตากล้อง เร็วมึงต้องไปกับกูไงเข้าของกูไอ้นี่ไป
ไม่มีกล้องคนเดียว
เขาไม่เข้า
ไม่แต่ไม่มีของไอ้คนมีไฟฉายก็เข้าไปดิ
ไอ้ไฟฉายไปก่อนไฟฉายนำทางไง เร็วไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ ตัวอะไรอะมันหลับอยู่เหรอ
ไอ้เหี้ยดูดิ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยปืน ไอ้เหี้ยไหนบอกไม่ยากไอ้เหี้ยโคตรยาก แล้วไปต่อไงวะเพื่อนไอโม่ ไอโม่ระวังปืน
เฮ้ยในว่าเราเปลี่ยนที่มั้ยเปลี่ยนไปลงทางอื่น
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไฟดับ ไอโม่มึงถอดฟิวส์เหรอ
กูปิดเอง
อ๋อโอเค
ไม่มีคุกกี้โมแพนคืออะไรอยู่ตรงนั้นน่าเก็บได้นะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้เข้าไม่ได้ว่ะระเบิดมัน
เห็นปะ
จริงเหรองั้นไปข้างล่างไหม
เฮ้ย อันนี้
เราเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์
กูเกือบตาย
เฮ้ยไฟฉาย
ไอ้เหี้ยมันกดคลิกขวาใช่ไหมหาคิดสังเกตหลบได้นะ
ไม่ใจเย็นดิเอาของมาทิ้งก่อน
เฮ้ยนั่นน่ะคุกกี้โมแพนนะเก็บไปดิ
ที่
อันนึงอ่ะตรงพื้นอ่ะ
แคสเซิลอ๋อมันมีของอยู่อะ
แล้วป้อมมันจะยิงช่วงๆเหรอ
เฮ้ยเพื่อน มีของเล่นว่ะ
ไม่ถ้ามีคนไปเดินอะมันจะยิงนะ
ไอ้แล้วเราเข้าไงตรงนี้มันเป็นระเบิดสองอันอ่ะ
แล้วก็เดินดีๆดิ
อ๋อซันจิดูดิ
ซันจิไป มึงห่อเหินเดินอากาศได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่
ไปเลย
แล้วเราจะเข้า
เฮ้ยนั่น
มันไปไม่ได้มันติดท่อ
ไปได้ ล้อเอล้อแล้ว
แดน เดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
นั่นแหละซ้ายขวา
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เสียงปืน
โม่ไปรอดอยู่ปะวะ
อุ้ยมีแต่กับระเบิดทั้งนั้นเลยวะ ตรงนี้ไม่ได้นะกลับมาหาเพื่อนก่อนก็ได้ไป
แล้วเราของเก็บเข้ายานก่อนไหมเฮ้ยไอ้ดีไอโม่มันวิ่งลุยปืนไหมอ่ะมันไม่รู้มันรอดอยู่หรือเปล่ามันบอกมันทำอะไรให้กูดูแล้วมันวิ่งผ่านปืน
เฮ้ยมันรอดอยู่ไอ้เหี้ยลูฟี่อะมีเกียร์สองไอ้เหี้ยมึงเชื่อกู
เราเอาของไปเก็บยานก่อนไหม
เอาของไม่เก็บอ่ะได้เลยเพื่อน
เอาสปอนไฟฉายมา
เฮ้ยไอ้ดีมาทางนี้ดิเอ้า
ไป
บาย
ตีหัวไอเนี่ยวะตีหัวไอเนี่ยวะ
กลับบ้านเลย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยทำไมเพลงมันเหมือนกับว่าเรารอดเป็นผู้รอดชีวิตเลยวะ
ไม่เห็นได้ยินเพลงเลย
ทำไมไม่
จริงก็ไม่เห็นได้ยินเพลงเลยนี่เอ้ย
ไอโมตายเหรอ
ไม่กูเล่าอะไรฟังไอ้เหี้ยโม่อะมันไปใช่ไหมแล้วทีนี้กูคิดว่าไม่มีกูเข้าไปตามปุ๊บกูเจอเจ้าทะเลก็ไฟกับแม่งเลย
เจ้าทะเลอ่ะ
ปังปังปังตายคู่ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วกูออกมาเลยไงกูมีไฟฉายกูจะสู้ยังไง
กูไฟกับเจ้าทะเลอยู่แกไอ้เหี้ยกลายเป็นลู
ไอ้เหี้ย
ไม่
ฟี่
แล้วโม่ตายได้ไง
ฮะ ไม่มีอะไรหรอกเว้ยสะดุด
โอเคครับคุณผู้ชมครับคือหลังจากช่วงนี้นี่คือแบบว่ารู้สึกว่าเกมมันแบบไม่ค่อยมีอะไรนะครับคือแบบ ค่อนข้างที่จะเดินกันนานแล้วก็เดินหลงกันบ่อยนะครับและบางดาวเนี่ยที่ลงไปก็ไม่มีอะไรเลยนะครับคือแบบ ไม่มีคอนเทนต์นะฮะไม่รู้ว่าจะอะไรมาให้ดูเดี๋ยวเราจะแบบข้ามๆตัดๆไปบ้างนะครับอาจจะไม่ปฏิปต่อกันเท่าไหร่นะฮะเพื่อให้มันดูน่าสนุกยิ่งขึ้นนะครับงั้นเราก็ไปดูเวลาเราเจออะไรกันดีกว่าครับไป
มันเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ อะไรไกลๆวะ
เอ้ยตัวอะไรอ่ะไอ้ที่เราต้องมองหน้ามันปะที่เราต้องมองหน้ามันไง
ไหน
กูไม่มองแล้วกันกูเชื่อใจเพื่อน
เฮ้ยมึงลองไปฟาดมันดิ ถ้ามองหน้ามันจะฟาดมันไง
ไม่สู้ไม่ได้ตัวเอ้ยไม่ตัวนี้ฟาดไม่ได้ตัวนี้ฟาดไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตาย
กูไม่มองกูเชื่อใจเพื่อน
ไข่วะเนี่ยไอ้โม่หันหลัง
มองไว้มองไว้คนหนึ่งมองไว้คนหนึ่งมองไว้คนหนึ่ง
ไอ้โม่มึงหันหลังให้มันอยู่อ่ะ
อุ้ยมีสองตัวเลยอ่ะ
กูมองอยู่เพื่อน
ตัว
เฮ้ยหน้าตามันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไอ้ดีมมึงหันหลังให้มันตัวนึงอ่ะไอ้ดีม
หายละ
เฮ้ยลองดูดิเพื่อน
ตายตาย
บายโชคดีอุ้ย
เฮ้ย
โคตรเยอะเลยแดนมี3-4 ตัว
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยพึ่งด้วยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อนใจเย็นพ่อนไปดิ
เฮ้ยด้านล่างก็มีบีม
แล้วเรากลัวอะไรอ่ะเราก็แค่วิ่งหนีอ่ะไอ้เหี้ย
ถึงทางเข้าแล้วแดน
ไอ้เหี้ยบีม
อะไร
ขึ้นมาแล้วเหี้ยอะไร
มันไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยจะถึงอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
มา
ไปพ่อน
พร้อมกัน
เฮ้ยมึงดูดิเต็ม
กูเข้าก่อน
เราออกพร้อมกันโอเคไหม
เลยไอ้มึงดูด้านหลังดิ
ไม่คุยแล้ว
เฮ้ยไม่ต้อง
พร้อม
โอ้ยเหี้ยมาเป็น
มองมันให้มันขึ้น
กันเราออกพร้อม
แก๊ง
สะพานมาดิเหี้ย
โอ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
ไม่แล้วไอ้แดนไปไหนอะ
อ่ะ
ไอแดนมองอยู่ด้านล่างเห็นปะ
ดูดิ ดูดิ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 
ไอแดนทำไร
ไอ้แดนขึ้นมา
ไอแดนทำไร
กูมองให้กูมองให้ไอ้แดนขึ้นมากูมองให้
ไอ้แดนทำอะไรวะ
ข้างหลังกู
เอ้ยเสียง
กูมองให้ขึ้นมา
ไอ้แดนแดนเดินมาเลยแดนเดินมาเลย
มันมีอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออเดินไม่เดินขึ้นซ้ายมาดิ
เดินมาได้คนมองอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วตัวเหี้ย
ว่าโดนตาย
โอ้ยเหี้ยโดนพึ่งต่อยอีกเอ้า
ไปไปไป
ซ้ายขวาเอาไหนดี
เอาขวาก่อนเอาขวาก่อน
เฮ้ยอันนี้สว่างสว่างซ้ายสว่าง
นี่เนี่ยผมได้มาแล้วนิดนึง
อะไรสว่างวะ
นี่
อย่าออกไปนะไอ้ที่เราต้องเก็บของในตัวแล้วเราออกไปอ่ะ
ไอ้ ไม่ไอ้ข้างบนขึ้นไปไม่ได้นะข้างบนมีสลามอยู่เราไปไม่ได้เห็นไหมสลามนะเราอย่าโดน
อันนี้ปุ่มอะไรเพื่อน
อ๋อเออว่ะเฮ้ยสลาม เฮ้ยเกิดใหม่เป็นสลาม
เฮ้ย
ไอ้โม่
ไอ้เหี้ยฮะ
เฮ้ย
กดปุ่ม
อุ้ยเหี้ยตกหมดแม่งเปิดให้สัญญาณก่อนสิ
อะไร
อุ้ยมันลงเพื่อนสลามมันไหลลงมาแล้ว
วะ
เฮ้ยสลามไหลว่ะ
ไปดิ
ว่าหายละ
งั้น
ไปดิรออะไรอ่ะ
เราต้องไปซ้ายเพื่อนเราไปซ้ายไปซ้าย
เฮ้ยสลามมาสลามมา
แล้วใครไปทำลูกคนเดียววะ
สลามมาสลามมา
เฮ้ย ถ้าใครมาอยู่ตรงนู้นทางมัน
หวัดดีสลาม
ทางแม่งมันปล่อยมันไป
เฮ้ย เฮ้ยมีตัวอะไรอยู่บนสลามด้วย
เพื่อน
ว่าเราสู้มันได้ป่าวะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปยังไงอ่ะ
เอามึงนี่เอง เอา
โอ้กูบอกแล้ว
เออทุบดิทุบสลามดิ ทุบดิ
ทุบได้ป่าวะ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ว่ะ
เพื่อน
เอาไปดิ
โอเค
ไอ้เหี้ย
รออะไร
ไป
โดนแบ่งกันอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน
เฮ้ย มันมีอะไรวะ
สแกนนี่สแกน
โอ้
อุ้ยของเต็มเลย
โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาเราออกไงอะ
ไอ้กูต้องไปคนเดียวจริงเหรอ
ไม่
เออเอ้ยไอ้โม่
ตาย
เดี๋ยว
มาแล้ว
ไม่เดี๋ยวให้โมล่อสลามไง
แล้วออกไงวะ
กูรอแล้ว
เออ
ไปเก็บของดิเก็บของได้เก็บของเก็บของเก็บของ
ไอ้โม่ไปทางนี้มันจะไอ้เหี้ยทำไงอะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
หมดแล้วอะของหมดละ
ไม่มีอันนี้
เฮ้ย
ได้
กระจก
เฮ้ยลงเลยลงเลยต้องรีบลงแล้ว ลงเลยสลามแล้ว
ไอโมล่อสลามไปอีกฝั่งไม่ได้เหรอ
ไปให้เนล่อลงล่างอ่ะ
ได้ เดี๋ยวกูรอให้
เอ้าชิบหายทางตันเวละ
กูตายละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันลงมาแล้วอะทำไงอะ
อ้าวเราไปได้ดิ
กูกระโดดลงไปแล้ว
ไม่ เราไปได้มันลงล่างแล้วเพื่อนสวยเลย
คือถ้าตายแล้วเพื่อนมันจะไม่ได้ยินนะฮะทุกคน
ชิบหาย
ตามมาอยู่
โม่มึงถือนี้ไปได้ไหมโม่อันนี้นี่ป้องกันกู
เดี๋ยวพ่อนกูรอสนามอยู่
ไม่รู้ว่าเนี่ย เดี๋ยวเราพ่วงกันดิ
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วซ้ายตันขวาตันที่เราต้องไปไหน
แม่ เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ ใครเป็นอะไรวะ
โอเคเลย
อะไรอ่ะ เฮ้ยแดน
ขึ้นราวรอดนี่ขึ้นราวรอดขึ้นราวรอดมันโง่ตัวนี้มันโง่
แดนรอด
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยขึ้นเรารอดไอ้เหี้ย
มองหน้าไว้มองไว้
มึงเดินมามึงเดินมา
ไม่ มึงมองดิเดี๋ยวกูตามไปโอเคป่ะมึงหันหลังเดินมึง
ว่าไงเพื่อนขึ้นเรารอด
เดี๋ยวกูตามเสียงมึงนะโอเคปะ
เชื่อใจกู มึงเชื่อใจกูเดี๋ยวกูหันหลังเดิน
กูตลอดมา กูหันหลังเอ้ยกูหันหลังเดินกูเชื่อใจมึง
มึงหันหลังเดิน มาตรงมาถอยไปได้ถอยได้ถอยได้ถอยได้
แม่งเลย
โอ้ยน่ากลัวจัด
กูตั้งหน้าให้
ขึ้นเหล่ารอด
โอ้ my god
ถอยยาวถอยยาวถอยยาว
โอ้โหชิต <laughs>
หลักสูตรมึงเชื่อไม่ได้นะ
มีของสองชิ้นนะอย่าให้กูตายนะ
เออ
กูเชื่อใจมึงสุดๆอ่ะ
นะ กูเชื่อใจไม่มี
มึงว่ามันรอดวะ
กู
ได้ยิน
หลัง
เชื่อใจ
เสียง
โล่งเลย
สุดอ่ะ
ไอ้โม่กรีด
โล่ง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 จำไว้จำไว้โล่งโล่งโล่ง
เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้วเฟ้ยฟอนเฮ้ยมันเดินแล้ว
โมมันตามมาได้เหี้ย
อย่า เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไวแม่งโคตรไวอ่ะ
ไอ้มันวิ่งโคตรไวเลย
ไอ้บอลรอดแล้ว
ไอ้บอลขึ้น
ไอ้ถึงยานนะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
อุ้ย
พวกนั้นตายยกตี้กูเห็นกล้องอ่ะ3
ออกไม่ได้
คนอ่ะแล้วก็มีตัวแดงๆวิ่งเป็นพานเลยเหี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวว่าเราต้องเอาพวกไปลุมตีมันกว่าแดน
กูกำลังละลอดตาเลยอยู่ดีมีตัวอะไรลุกมันเริ่มเทิมอีก
กูตีแล้วเว้ยดิ
ว่าแน่เกิดแล้วรอเลยรอเลย
บอก
สวัสดีเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ตายสามเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูขอโทษว่ะกูมันช่วยอะไรไม่ได้ว่ะ
เออดิ
ไอ้สัตว์แล้วกูตายโง่เลยกูกระโดดตก
ไอ้ดิมันโดดหนีสลามตกตาย
เออ
แม่งให้กูเข้าไปใหม่อีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไหนวะไอ้โม่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย
กลับดีกว่าครับกลับดีกว่ากลับดีกว่าครับกลับดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ให้กันไอ้หม้อมึงเข้าไปแล้วปลาสตันกันที่เนี่ย
เออลองดู
ไอ้แดงก็ได้ ไอ้แดงก็ได้เออโม่เลยโม่เลยพีชีพเลย
ไม่เออมันน่าจะอยู่หน้าประตูอะแล้วปาสตันกันลงพื้นเลยเพื่อน
เออเอาไว้
ปีนเข้าไปแล้วปลาโม่
กูง้างแต่ก่อนเข้าเลยได้ปะ
ไม่ได้
เอ้ยไม่แล้วใครจะฟาดมันนะ
มันจะหนีเปล่าวะมันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กูเข้าไปดูงานกัน
เฮ้ยแอบโง่ก็แอบโง่
เดี๋ยวกูล่อมาให้ เฮ้ยมันหายไป
ตอนนี้ซ้ายมีสองตัวเหรอ
เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรวะ
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวอะไรวะไอ้มอน
ไอ้โม่รอดไหมครับตอนนี้
คืออะไรอ่ะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ มันเป็นกล่องของขวัญอะ
ไอ้โม่ยังรอดอยู่นี่ เฮ้ยไอ้โม่ยังรอดอยู่นี่โม่ยังพูดอยู่
ฮะ
ไม่ไอ้ผู้บังคับบัญชาการเขาสั่งอะไรวะ
ฮะ
ดูหลอนๆไงไม่รู้วะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันเปิดสมุนเพลงด้วยคืออะไรวะ
ฮะ
เพลงล้าไม่ดี
กูว่าไม่ค่อยดีว่ะเพื่อนไม่ค่อยดีว่ะกูว่า
เออมันกูว่าจบเพลงแล้วมันล้าไม่ค่อยดีว่ะ
อ๋อ มันคือตัวหมุนกล่องเหรอใช่ปะ
ไม่ค่อยดีว่ะ
ใช่ผีหมุนกล่องปะ
ทำไมเลือดกูลดด้วยวะ
ใช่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  มันทำอะไรได้วะผีหมุนกล่องอ่ะมึงไปดูมา
ผี ก็คือถ้ามันเปิดอะเราตายหมดเลย
ไปดีกว่าเพื่อนกูไปเอาของมาแล้ว
ไปเลยไปเลย
โอเคโอเค
ไม่ไอตัวนั้นอะถ้ามันเปิดกล่องอะเราตายหมดเลยเว้ยมันจะหมุนไปเรื่อยๆ
อ๋อ โอเค ดีนะ
เออ
งั้นเรากลับไปขายดีกว่าเรากลับไปขายดีกว่าวะ
แม่งยังหมุนไม่ครบ แล้วกูก็ฟังซะนานเลย
เฮ้ยไอบีมไอบีมไปนั่งฟังเพลงเปล่า
ฮะ ไม่ฟัง <laughs> ไม่เอา
เพลงเพราะอยู่นะ
เอ้ยห้องหน้ามีมอน
ฮะ
มอนเดย์
เออว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยต้องซ้ายบ้างทางซ้ายอ่ะดิกมาทางซ้ายดีกว่าเพื่อน
เออมาซ้าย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 
ตัวเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันบินไปแล้ว
สกอร์เปียนเหรอ
มึงว่ามันตายปะ
ไปแล้วเหี้ยอะไรวะกูแม่งเอาไปแล้วไอ้โม่อะ
ไปแล้วไอ้เหี้ยเออเดี๋ยวเยี่ยโมว่าไปแล้วไอ้สัตว์กูรอเลย
คือตรงนี้ขึ้นได้เนี่ย อ๋อนี่ไงเนี่ยมันบินเนี่ย มันบินไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ปลาดาว
ไดโนเสาร์ไอ้เหี้ย
อันนี้คือเราต้องไปขายแล้วหรือเปล่า
อีกกี่บาทไหนดูดิซิหามุมที่ถูกต้องโอ้โหเกือบ 500 อ่ะ
ขายดีกว่าเพื่อนไป เกิน
เราพัฒนาแล้วเป็นไงสุดยอดว่ะ
สุดว่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็น part แรกของเรานะครับก็หลังจากที่เราไปผจญภัยกันมาใช่ป่ะเราก็ของเราไปขายแค่นี้นะครับมันก็จะเสร็จภารกิจเรียบร้อยตามที่เป้าหมายมันตั้งไว้นะครับเกมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับการไลฟ์ มากกว่านะเพราะเกมมันเรื่อยๆนะครับมันแบบว่า ใช้เวลานานนั่นแหละประมาณนั้นซึ่งการที่เรามาทำคลิปอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาแบบว่าจังหวะ moment นะครับใครอยากลองหามาเล่นก็ Steam เลยครับ Lethal Company นะครับเขามี mod มากมายให้ลองเล่นนะครับก็สนุกมากๆเลย นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาเพื่อนๆมาเล่นบ่อยๆด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย